สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแอดโก้บ่นบ้าภาษาหนังครับ
ครับผมแอดไก่นะครับบ่นบ้าภาษาหนังเช่นกันครับผม โอเควันนี้เราต้องบอกได้เลยว่าเนี่ยมาดูเรื่องนโปเลียนแล้วก็ออกมาพูดคุยกันจริงๆแอดก็ดูแล้วเมื่อวาน
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ผมก็ดูแล้วเมื่อวานนะแต่วันนี้ผมมา
อันนี้คือมาซ้ำดาบสอง
ซ้ำแบบเก็บตกนะครับเอาให้แบบมั่นใจแบบเอาให้ชัดๆเลยนะครับว่า
อืม
มันมีจุดไหนที่อยากจะขยี้อยากจะดูอะไรเงี้ยมากขึ้น
หนังมันรายละเอียดเยอะ
ใช่อะไรประมาณนั้นนะครับนั่นแหละครับ
อืม เรื่องราวของนโปเลียนจักรพรรดินโปเลียนที่เป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นกษัตริย์ที่เสียงแตกนะ
เสียงแตก
คนเชิดชูก็เยอะคนย่ำยีก็เยอะ
ใช่ใช่
แต่หนังเรื่องนี้มาทางไหน
ต้อง โอเคนั่นแหละ
นี่เลยที่เราจะคุยคือเรื่องนี้วันที่คุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยวิเคราะห์กันแล้วนี่รอบแรกอันนี้สองรอบ
นะครับ อ่า อ่า
วิเคราะห์กันแล้วหนังมันจะไปทางไหนเพราะจริงๆนโปเลียนเป็นกษัตริย์ที่เสียงแตกอืม
ใช่ครับ โอเคก็เดี๋ยวเอาดั้งเดิมก่อนแล้วกันดั้งเดิมก็คือชื่อเสียงของเขาเนี่ยนโปเลียนก็คือจะเป็นอย่างที่พี่ก็บอกอะไรนะเป็นนักรักกับนักสงครามนักรบ
นักรบ นักรบนักรัก
สองอย่างนี้ก็คือคนรู้จักกันมาพอสมควรอยู่แล้ว
อือฮึ
แล้วก็เป็นนักที่เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศส
ใช่
ปฏิวัติเปลี่ยนยุคของฝรั่งเศสอันนี้ก็คือ
ต้องการที่จะล้มล้างการปกครองของแบบกษัตริย์
กษัตริย์ใช่
เริ่มต้นเปิดฉากแรกมาก็พระนางมังลีปองตัว
อ่า มารีแอนโตเนต
ใช่เริ่มเรื่องมาก็ฉากแรกที่เล่นเอาแบบ
อ่า อืมก็
ตึงคนดูตั้งแต่ฉากแรกเลย
ตึงคนเดียว เดี๋ยวถามนิดนึงพี่โก้เคยดูมารีแอนโตเนตของคริสเตียนดันไหม
คริสเตียนดันไม่ได้ดูผ่านๆตาเออ
ไม่ได้เห็น นั่นก็คือนั่นคือเรื่องของมารีแอนโตเนตเลยไง
อืม
ที่อยู่ในยุคของพระเจ้าหลุยส์ที่16
อ่าใช่
นั่นก็คือเป็นช่วงที่ต้องเรียกว่าใช้ชีวิตหรูหราเฟื่องฟูเพียงแต่ว่าความหรูหรานั้นอ่ะมันทำให้เงินในคงคลังของฝรั่งเศสหมด
อืม
แต่ถามผมว่าผมไม่ได้ดูเหมือนกันเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วนะส่วนตัวผมไม่ค่อยดูหนังสไตล์นี้เท่าไหร่
มันเลยเป็นความกดทับ
อืม อืม
เพราะว่าประชาชนเดือดร้อนเศรษฐกิจย่ำแย่แต่ไอ้เรื่องความล่ำลือเรื่องการใช้เงินแบบหรูหราเรื่องการใช้เงินแบบไม่ยั้งอันเนี้ยเคยได้ยินเสียงถึงไม่ได้ดูหนังพอได้ยินอยู่จนมันทำให้แบบความกดทับที่อยู่ทับมากๆมันไม่ไหว
ใช่ใช่อืม อืม อืม อ่า ใช่ ได้ยินอยู่ ใช่ มันก็เลยกลายเป็นระเบิดออกมา ก็คือพูดง่ายว่าล้มล้างเลยล่ะ
อืม อืมฮึ
ก็ประหนึ่งว่าถ้าจริงๆแล้วนะ ถ้า มาเรียนโตเนตมาเนี่ยเป็นคริสเตียนดันนี่อาจจะเป็นจักรวาลเดียวกันก็ได้นะ
<laughs>
<laughs> เพราะอันนั้นก็เป็นภาคต้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อ๋อแล้วก็มาต่อภาคนี้สงสัยต้องไปหาดูแล้วทั้งนั้น
<laughs> มาต่อนี้เพราะว่า ต้องเพราะว่ามันจบแค่ตรงนั้นถูกไหมครับผมในเรื่องมาเรียนโตเนตอ่ะก็พอมาเริ่มต่อตรงนี้นั่นคือการเริ่มล้มล้างพอเริ่มล้มล้างเสร็จแล้วเนี่ยมันกลายเป็นปฏิวัติซ้อนปฏิวัติ
อืม เพราะว่าหลังจากที่ล้มกษัตริย์ไปแล้วก็จริงแต่การเมืองของฝรั่งเศสก็ยังไม่นิ่งเลย
อ่า อืม ก็ยังไม่นิ่งใช่
มันยังไม่สามารถที่จะหาผู้นำที่แข็งแรงพอที่จะต่อสู้เพราะว่าต้องเข้าใจอย่างว่ายุคนั้นน่ะแต่ละประเทศน่ะยังพร้อมที่จะสู้รบกันตลอดเวลา
ใช่ อืม ใช่ใช่
เพื่อที่จะครอบครองดินแดนครอบครองอำนาจเพราะฉะนั้นพอปฏิวัติกษัตริย์ลงไปก็จริงแต่
ใช่ อืม
พอได้อำนาจมาจริงๆ
อืม
กลับยังหาคนที่จะเป็นหัวไม่ได้
จริงๆแล้วเนี่ยตามประวัติแล้วเนี่ยตรงนั้นก็คือก็จะมีอยู่ห้าก็เรียกว่าในหนังมันแปลคำว่าราษฎรก็คือห้า
อือฮึ อ่าใช่
พูดง่ายว่าห้าหัวหน้าห้าผู้นำอ่ะ
อือฮึ
ในห้าผู้นำเนี่ยจริงๆชื่อแต่ละชื่อก็จำค่อนข้างยากนะชื่อฝรั่งเศสด้วยในห้าผู้นำเนี่ยกลายเป็นว่าพอปฏิวัติไปแล้วห้าผู้นำเองก็ยังไม่ค่อยลงรอยกันแต่ละคนก็มีอำนาจ
อือฮึ อืมใช่ใช่ในหนังก็เห็นอยู่อ่า
ในหนังก็จะเห็นอยู่
ยังยึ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 งเนี่ยเออ
ยืนยืนกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอทำเสร็จแล้วจำได้ไหมในหนังตอนแรกก็จะบอกว่า มีคนที่โดนเอามากักขังอีกหมื่นกว่าคนที่โดนนิรโทษไป
อืม อ่าฮะ
และมีคนโดนที่กิโยตินตัดหัวไปเป็นหมื่นเลยนะ
อือฮึ ใช่อันนั้นก็คือพวกที่มีอำนาจอยู่ก่อนหน้านั้น
มีอำนาจอยู่ก่อนด้วยและใครก็แล้วแต่ที่คิดแค่คิดนะ
อืม คิดต่าง
คิดต่างคิดกบฏ
อืม
นั่นแหละมันเลยทำให้ฉากแรกของหนังเนี่ยก็เลยมีหนึ่งในห้าคนเนี่ยที่เป็นแกนนำที่บอกว่าเฮ้ยฉันตัดสินใจแล้วพวกคุณไม่ค้านอ่ะมันก็ต้อง
อืม เพราะฉะนั้นต้องรับผิดชอบร่วมกันเพราะ
ใช่แต่สุดท้ายมันไม่ใช่
เออฮะ
<laughs> สุดท้ายก็เลยมีปัญหานี่ก็คือกลายเป็นปฏิวัติอีกรอบหนึ่ง
อืม
ก็เลยทำให้ในห้าเนี่ยสุดท้ายมันก็เหลือแค่หนึ่ง เหลือแค่หนึ่งแล้วก็ไปเอาตัวของ Napoleon เข้ามาเป็นกงสุลสามคนใช่ไหมจะมีเหลือกลายเป็นกงสุลสามกงสุลแทน
อืม พอ Napoleon เนี่ยขึ้นมาจากพลทหารปืนใหญ่
ใช่ใช่
ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการรบ
ใช่
แค่นั้นเอง
เขาถ้าดูในหนังจะบอกเลยว่า Napoleon จะเชี่ยวชาญเรื่องปืนใหญ่มากเพราะว่ารู้องศารู้จังหวะรู้อะไร
ใช่ อืมอืม
ในการใช้ปืนใหญ่แล้วก็รบทุกครั้งคือเน้นใช้ปืนใหญ่
เขาเป็นพลทหารปืนใหญ่
อันนี้ ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็แต่มีความหนังก็พยายามบอกความทะเยอทะยานอยู่นะใน
ลึกๆทะยานอยู่
ลึกๆนั่นแหละก็คือบอกตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาขยี้รายละเอียดตรงนั้นแล้วกันแต่ตามประวัติแล้วเนี่ยพอปฏิวัติอีกรอบหนึ่ง
อืม อืม
พอปฏิวัติอีกรอบมันก็เลยกลายเป็นว่า Napoleon เริ่มขึ้นมาแต่ก็ยังต้องปฏิวัติอีกรอบหนึ่ง
อืม
เพราะว่าสุดท้าย ฝรั่งเศสอย่างที่ Napoleon บอกว่าไม่เหมือนกับที่เขาเจอหมายว่าก่อนที่เขาออกไปรบพอกลับมานี่คืออะไรฝรั่งเศสทำไมเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่มันก็ยังคือเป็นเรื่องของการแย่งชิงอำนาจของคนที่มีอำนาจอยู่ในมือมันไม่นิ่งมันยังดึงมันยังยืนอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง
อะไร ใช่ ใช่ อะไรประมาณนั้น
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่ง
จนจนสุดท้าย Napoleon ต้องร่วมหมดเลย
ใช่ก็คือจัดการยากแค่นั้นเองเรื่องของเรื่องก็คือในเรื่องของตามประวัติแล้วเนี่ย
อืม อืม
นอกจากรบภายนอกมันยังรบภายใน
นั่นไงก็เลยต้องมากลับมาร่วมอีกร่วมอำนาจจัดการแบบเบ็ดเสร็จแต่พอการจัดการเบ็ดเสร็จเนี่ย
เพราะฉะนั้น จัดการยาก อ่ะ โอเค อืม
แน่นอนมันสร้างศัตรู
ถูกต้องนั่นแหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นว่ามันก็ยังมีศัตรูที่
รอ
ภายในที่ไปร่วมมือกับคนภายนอก
รอจังหวะและรอโอกาสคือมึงล้มมาเมื่อไหร่กูเตรียมซ้ำ
ใช่ อืมนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะก็ว่ากันเนี่ยนี่คือเนื้อหาหนังแล้วซึ่งทุกคนก็ทราบอยู่แล้วเนาะว่าอันนี้เรียกว่า
อืม อืม
spoil ไหมตอนจบ Napoleon ตาย
อันนี้ก็เล่นเกิน
<laughs> คง
มันเป็นช่วงเวลาแค่10 ปีใช่ไหมรู้สึกประมาณ
ไม่เขาขึ้นของราชย์10 ปี
อ่าแต่ในหนังเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่เริ่ม
10 ปี ก็มีก่อนนิดนึงตอนที่เริ่มปฏิวัติไงนั่นคือยังไม่ขึ้นของราชย์
อ่า อ๋อไม่ถือว่าเขาจะนับหนึ่งตอนครึ่งของราช
ตอนขึ้นของราชย์ปี 1804อันน่าปราบดาภิเษก
อืม
ก็คือผู้ง่ายขึ้นของราชย์1805
อ๋อ
ก็แต่งงาน
อือฮึ
พอแต่งงานกับ โจเซฟิน
โจเซฟินใช่
แล้วหลังจากนั้น1804 ก็ไปถึง 1815
คือช่วง10 ปีที่ครองราชย์
เรื่อง สุดท้ายใช่แล้วก็1815นั่นคือโดนปล่อยเกาะละ
อืม
อันนี้ไม่เรียกว่า spoil เนาะใช่ไหมเพราะ
นี่ spoil มันอยู่ในประวัติศาสตร์อยู่แล้ว
ไม่ใช่กำลังจะบอกว่าโอ้เดี๋ยวตอนจบพระเอกตายอะไรเงี้ยโอ้
เรามาวิเคราะห์ดีกว่าว่าหนังเรื่องนี้
อ่า อืม
ต้องการ
อืม
จะสื่ออะไร
อืมอืม
ต้องการจะพูดถึงอะไร
อืม
ตัวลิลลี่สกอตเขาเชี่ยวชาญในเรื่องของหนังที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับหนังสงครามที่ผ่านมาเราได้ดู
อืมใช่ ใช่
Gladiator ได้ดูไปหาชื่อมาแล้วเอลเฟน
อืม
เอลเฟน
Heaven อ๋อหนังที่
เรื่องนั้น
เดี๋ยว Heaven ชื่ออะไรออร์แลนโดบลูมเออ
แอโดดูบูมใช่เรื่องนั้นเท่เรื่องนั้นสนุกนะแต่ดันไม่เปรี้ยนอเมริกาทั้งที่หนังก็โอเคอยู่คือเขาเชี่ยวชาญเนี่ยแล้วก็เรื่องล่าสุดที่เพิ่งมีไปเกิด
อืม อืม
Last Duel เพียงแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันเหมือนกับว่าอะไรเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรมันเล็กมาหน่อยสเกล
อ๋อ ไม่ได้สเกลมันเล็กไปหน่อย
เล็กมันพึ่งแค่บรรยากาศในยุคนั้นแต่ตัวสเกลเล็กนิดเดียวเลยก็เลยดูแบบผ่านๆเฉยๆแต่เนี้ยมันกลับมาที่หนังสเกลใหญ่เหมือนเดิมที่เขาเคยทำ
อืม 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 สเกลใหญ่ อืมนั่นเอง
ใช่เรื่องราวยาวๆเลยของนโปเลียน
อืมแต่เดี๋ยวขอตรงนี้นิดหนึ่งนะก็คือจะให้เข้าใจว่าในเนื้อหาจริงๆแล้วนโปเลียนเนี่ยมีการรบถึง60กว่าครั้ง
อืม ใช่
61ครั้งคือในหนังตอนท้ายเขียนไว้อยู่แต่ว่าในหนังแค่ยกบางเหตุการณ์ขึ้นมาอ่ะ
ซึ่งตรงนี้แหละ
<laughs> ตรงนี้เดี๋ยวเราจะขยี้กันแต่เดี๋ยวขอไล่เรียงกันก่อนนิดนึงก็เริ่มแรกตั้งแต่ที่นโปเลียนเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาก็คือที่ไปรบที่ตูลง
<laughs> อืม
ตูลงนี่ก็คือเอาชนะอังกฤษได้การที่เข้าไปยึดหัวท่าเรือเนี่ยท่าต้องเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าป้อม
เอาชนะอังกฤษได้ ป้อม อืม
ป้อมที่เป็นท่าแล้วก็ยึดอังกฤษได้
อืม
นั่นทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมานั่นตั้งแต่
ตอนนั้นอังกฤษมาจ่ออยู่ปากอ่าว
เหตุการณ์แรกเลย อืมใช่
อืมแล้วเขาก็แต่ละคนว่าจะสู้อังกฤษยังไง
อืม อืม
นโปเลียนโพล่งมาเลยก็ถ้ายึดป้อมได้ก็ชนะอังกฤษได้
ถูกต้อง
แล้วนโปเลียนทำได้
Napoleon ทำได้ใช่1973เอ้ย 1873
อือฮึ อ่า อ่าฮะ
1873อันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรก เพราะในหนังมันใส่มาคือเขาตูลงเสร็จก็ไปอียิปต์เลย
อ่า เออใช่ใช่
ไปอียิปต์เลยแล้วตอนนั้นเพิ่งรักกับโจเซฟินใหม่ๆ
ใช่จริงๆ
ถึงขนาดนี้ทับ
ใช่ใช่ถึงขนาดนี้ครับอืมต้องบอกว่าจริงๆอย่างที่บอกเหตุการณ์มีก่อนแต่ก็สุดท้ายไปรบอียิปต์เนี่ยเหตุผลที่ไปรบที่อียิปต์เพราะว่าต้องการที่จะตัดทางช่องทางของอังกฤษ
อ่าฮะ อ่าใช่ใช่ใช่ในหนังอธิบายอยู่
ต้องตัด ในหนังอธิบายอยู่อันนี้คือตรงตามประวัติศาสตร์นะแล้วก็ไปรบที่อียิปต์ที่เขามีถกเถียงกันนิดนึงก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะที่อียิปต์อ่ะไม่ได้รบใกล้กับ
ไอ้พีระมิดขนาดนั้นใช่
พีระมิดขนาดนั้นเออแต่อันนี้ผมไม่ซีเรียสเพราะมีความรู้สึกหนังมันก็ควรภาพสวยๆหน่อย
อ่าใช่นี่กำลังจะพูดประโยคนี้เลยเพราะว่าเวลามาอยู่ในจออยู่ในภาพแล้วมันอารมณ์มันได้
<laughs> อะไร อืม อารมณ์มันได้
ให้มีความรู้สึกว่าเนี่ยมารับที่อียิปต์จริง
อืมใช่
ถ้าเกิดไปลบแบบตามประวัติศาสตร์
โอ้โหเห็นพีระมิดนิดเดียว
ไปถ่ายทะเลทรายตรงไหนก็ได้
ใช่
ไม่ต้องไปตรงนั้นโอเคอันนี้เข้าใจได้ในเรื่องของการ
อืม อืมนะ อันนี้
เสนอภาพให้มีความรู้สึกอารมณ์ร่วมว่านี่เรากำลังรบอยู่ที่อียิปต์ไม่ว่ากันไม่ว่ากันแต่เหตุผลที่มันต้องหนีทัพคืออะไรเพราะมีความรู้สึกมีข่าวว่าเมียตัวเองมีชู้
ใช่ ใช่ อ่า มีข่าว ใช่นั่นแหละ
โจฟินมีชู้แค่นั้นเลยถึงกันนี้เลยแต่ชอบประโยคนึงนะ
อืม ก็เลยไป อืม
ทำไม แล้วคนอื่นคุมทัพไม่ได้เลยหรือไง
เออนั่นน่ะ
เออเนี่ยพูดอยู่ประโยคนึง
อืมใช่ใช่ใช่
เออ
อ่ะก็นั่นสุดท้ายแต่งงนิดนึงนะในหนังบอกว่าโอ้โหให้ไปเป็นความลับ
อืม
อ่ะจำได้ใช่ไหมตอนที่บอกว่าไปเป็นความลับแต่พอไปถึงเมืองเนี่ยคือทุกคนแบบรออยู่แล้ว
อ่า อืม
แล้วมันมีประโยคนึงที่บอกว่าคนทั้งโลกรู้ว่ามันจะกลับมา
แต่โจเซฟินดันไม่รู้นั่นแหละที่โกรธมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อะไรอย่าง อ่าใช่แต่งงไงตอนแรกบอกเป็นความลับ
เออไม่ต้องบอกใครก็ได้แล้วทำไมคนทั้งเมืองรู้หมดเลย
เออ เอออะไรอย่างเงี้ย
รอต้อนรับหมดเลย
อืมใช่
เออใช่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 
แต่ตามประวัติแล้วก็คือคนเมืองก็รักในส่วนของนโปเลียน
อืม
อย่างที่บอกกับประชาชนคนทหารอะไรเนี่ยรักนโปเลียน
มีฉากท้ายๆที่ย้ำให้เห็นเลยด้วยซ้ำว่าทหารต่อให้มีอำนาจอื่น
อืม
กดทับอยู่คุมอยู่แต่นโปเลียนพูดไม่กี่คำอ่ะพร้อมที่จะมาหานโปเลียนเลยก็เนี่ยถึงที่บอกเมื่อตอนต้นว่านโปเลียนอ่ะเป็นมหาราชเป็นกษัตริย์ที่เสียงแตกมีทั้งคนรักเขามีทั้งคนชังเขา
ก็ทำ ใช่ อืมอืม ใช่แต่เท่าที่ดูในหนังก็คือคนที่ชังส่วนใหญ่เป็นพวกการเมือง
ถูก <laughs> คือคนที่มีอำนาจ
<laughs> ไอ้คนที่
คนที่สู้เขาไม่ได้คนที่ไม่สามารถทำได้คือจะเกลียดเขา
ใช่ อืม อืมอะไรประมาณนั้นเนาะพอหลังจากที่อียิปต์พอจบอียิปต์ไปแล้วเนี่ยก็กลายเป็นมีการที่ไป
อืม
อะไรนะออสเตรเลีย ก็คือฉากที่เป็น
อืม
ซ่อน
ทะเลสาบ
เป็นทะเลสาบแต่เป็นหิมะเป็นแข็งละ
อืมอืม
นั่นก็คือเริ่มเข้าหน้าหนาว
อืม
ก็คือถือว่าเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง
เป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งเพราะว่าอังกฤษเองก็ไม่ได้ชำนาญพื้นที่ตรงนั้น
อืม ใช่ใช่
เพราะว่าตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่อังกฤษอังกฤษเองอยู่ตรงเกาะ
อืม
ข้ามฝั่งมาลบกับฝรั่งเศสด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอังกฤษเองก็พลาด
ใช่ อืม
เรื่องภูมิประเทศ
อืมอืมแต่เดี๋ยวตรงนั้นเนี่ยจะเป็นปรัสเซีย
อ่า
ปรัสเซียร่วมมือกับออสเตรีย
อ่า
นั่นก็คือตรงนี้เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยปรัสเซียออสเตรียเนี่ยก็เข้ามาจับมือกันแป๊บหนึ่ง
อืม
ที่เราได้เห็นแล้วก็พอ เกิดเหตุการณ์แต่ถือว่าเป็นฉากเด่นแล้วก็เป็นฉากที่อยู่ในตัวอย่างที่ถ้าใครได้ดูหนังก่อนหน้านี้จะได้เห็นฉากนี้เป็นตัวอย่าง
อืม อืมและเป็นฉากที่ติดใจตั้งแต่ตอนดูตัวอย่างแล้วเฮ้ย
อืม
จะฉายลง IMAX แล้วภาพมันขุ่นๆ
ใช่อะไรอย่างงี้
มัวมัวๆเฮ้ยเอาจริงเหรอแต่พอในหนังไม่อย่างนั้นนะ
อืม ไม่อย่างนั้นนะครับ
ในหนังนี่ใสเคลียร์ดูชัดเจนแล้วก็
ใช่เคลียร์ เอ๊ะหรือเพราะเราดู IMAX with Laser
ก็น่าจะมีส่วนนะ
<laughs> อันนี้ก็มีส่วนอันนี้มีส่วน
อ๋อก็ตอนตัวอย่างเขาก็ฉายใน IMAX นะ
อืมอืมไม่แต่ว่าตัดมาบางทีมันอาจจะแบบ
เป็นฟิล์มธรรมดาที่เอามาจากอ๋อเออใช่ใช่ใช่แต่เวลาฉายจริงใช้
ใช่ อะไร อ่า ใช่ระบบ
เขาเรียกว่าใช้ไฟล์จริงที่ใช้กับอืม
ใช้ไฟล์จริงที่ใช้ระบบ IMAX
เพราะฉะนั้นใครถ้าเกิดมีใครสักคนที่ขัดใจเหมือนที่เราเคยขัดใจตอนดูตัวอย่างเฮ้ยจะเอาภาพอย่างนี้เหรอฉายใน
เออ อืม
IMAX จริงเหรอ
อืม
ตอนนี้เอาตรงนี้ล้างความคิดตรงนี้ให้แล้วกันว่าในหนังคนละอันกัน
อ่ะนั่นแหละนั่นก็คือฉากที่ว่าเนี่ยถือว่าหลายคนคงได้เห็นมาบ้าง
อืม
แต่พอเข้าไปดูในโรงหนังเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ต้องเรียกว่าโอ้โหพอไปทราบประวัติมาเพิ่มเติมก็อันนี้คือ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างก็จะบอกว่าหนังเรื่องนี้ใช้ CG น้อยมาก เน้นใช้
ม
CG น้อยมันเลยยิ่งทำให้ดูสมจริงมันเลยยิ่งทำให้ดูแบบโอ้เราเข้าไปอยู่ในสนามรบนั้นด้วยเลย
คือถ้ายุคนี้ดูแล้วอาจจะงงว่าเฮ้ยเขาทำได้ไงคือเลดลี่เขาทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
ใช่เขาทำมาตั้งแต่ก่อน CG แล้ว
<laughs> เพราะฉะนั้นพอไม่มี CG เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะเขาทำแบบนี้ที่เขาทำอยู่แล้วคือทำให้เด็กมันดูก็เรียกว่าทำให้เด็กมันดูเลยงานนี้ก็เรียกผู้กำกับปล่อยของอืม
ใช่ อืม ใช่ ใช่เพราะ เพราะว่าอย่างจริงอย่างที่บอกว่าฉากโอเคอย่างย้อนกลับไปนิดนึงเนาะ Gladiator ส่วนใหญ่ก็เป็นภาพจริงยกเว้นภาพ Gladiator แค่นั้นเองที่เป็น CG คอลอสเซียมใช่
โคลอสเซียมที่เป็น CGM ที่เป็นฉากไกลๆเร็วๆแต่ว่าส่วนใหญ่เล่นของจริงหมด
อ่า ใช่ เรื่องของจริงหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเขาทำเรื่องนี้เป็นอยู่แล้วแล้วก็ทำได้สมจริงมากอันนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่
อืม
เข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเอ้ย CG มันไม่ลอยนะอะไรเงี้ยเพราะมันไม่ได้เป็น CG
ใช่ มันทุกอย่างของจริงหมดเลยมีจำลองแค่ฉากที่เวลา
อ่า มีจำลองบ้าง
ฉากใต้น้ำกับเออมี
อืม
CG อันเดียวเพิ่งไปอ่านเจอมา
อืม อืม
อะไรวะ
อะไร
ลูกกระสุน
ลูกกระสุนอ๋อ
เพราะว่าใช้ลูกกระสุนลงมาในน้ำทิ้งในน้ำขนาดนั้นนะเดี๋ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวเป็นเรื่องเพราะมันเป็นลูกเหล็กทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากลูกเหล็กอะของจริงหมดเลย
อืม อืม อ่า อืม ส่วนใหญ่เป็นของจริงหมดเลยอ่ะเนี่ยครับผมแต่ก็ยังมีบ้างแหละอย่างฉากม้าโดนตุ้มเข้าไปที่กลางตัวอะไรมันต้อง
อันนั้นเหมือน
CG อยู่แล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าพอ CG ช่วงโดนแต่พอหลังจากนั้นก็คือมา make up
เป็น
มาทำ
ม้าจำลอง
มาจำลองอ่ะเอาพูดถึงฉากม้าอันเนี้ยดูรอบสองนะถึงเห็นนะ
อืม อืมอืม
จะเรียกว่า spoil ดีไหมจะบอกว่านี่ดูแบบตั้งใจมากเพราะครั้งแรกเนี่ยดูแวบๆแล้วม้าตอนที่พระเอกขี่มันเป็นกลางคืนที่โดน
อืม
กลางอกหน้าม้าเลย
อ่าใช่ใช่
สีขาวจั๊วเลย
ใช่
แต่ตอนที่พระเอกมันหยิบลูกระเบิดขึ้นมา
ม้าสีดำ
สีออกน้ำตาล มาน้ำตาล
โอ้ยคลุกดินคลุกฝุ่นวะ
ก็พยายามคิดนะพยายามจ้องนะเพราะมันฉากนานอยู่นะพยายามจ้องมันคลุกดินคลุกฝุ่นหรือเปล่า
เออเออเออ
แต่มันก็ดูไม่เหมือนนะมันน้ำตาลเกินเหตุอ่ะ
เพราะ ก็ตอนที่โดนนี่ขี่หิมะขาวมาเลย
แต่ต้องลองไปดูกันเองนะครับว่าใช่ไหม
ช่วยดูหน่อย
ช่วยดูหน่อยนะ
หรือว่าต้องให้ไปดูอีกรอบเฮ้ยไม่นะ
หมคงไม่ไหวแล้ว <laughs> หนัง2 ชั่วโมง30กว่านาที
เออฮะ
เพราะว่า2 รอบผมเต็มที่แล้ว <laughs> แล้ว 2 วันติดเล่ย
แต เป็น2 ชั่วโมง30 นาทีที่มีความรู้สึกว่าหนังก็ยัง หายไปเยอะนะ มีความรู้สึกบางส่วนบางยังมันยังมีมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยยังมีอะไรที่เราอยากรู้อีก
ก็ยังมีเนื้อหา ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนื้อหามันคือประวัติศาสตร์เนาะมันก็มีหลายแง่หลายมุมออกมามันก็เลยทำให้ถ้าเกิดมาเล่าทุกอย่างมันก็คงยาวไปอีกไกลเลยเนี่ยเข้าใจแล้วว่าทำไมเวลาที่เป็นหนังระดับแบบนี้ทำไมเขาทำ3
เออ อืม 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 อืม
4 5 ชั่วโมงกันเยอะ
เหมือนที่ปู่มาร์ตินทำกับคิลเลอร์ใช่ไหม
ใช่
อันนั้นใส่เต็มเลย
อันนั้นใส่เต็มเลยทำให้เราดูหนัง smooth ทำให้เราเข้าใจทุกอย่าง
แต่ว่า อืม
นั่นแหละอ่ะก็หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็เหตุการณ์ก็คือไปบุกอันนี้คือหนังก็ตัดไปเลยเนาะไปบุกที่รัสเซียต่อ
อืม
พอไปบุกรัสเซีย
พอกำลังชนะกำลังฮึกเหิมช่วงนั้นคือช่วงที่ต้องบอกว่านโปเลียนกำลัง
อืม ใช่
peak
กำลังพีคใช่
กำลัง peak มากเลยแล้วก็จะลุยอย่างเดียว
อืม
จะไปต่ออย่างเดียวแต่กลับโดนรัสเซีย
ก็นั่นแหละ โดนรัสเซียเล่นเขาเรียกว่าเป็นมุกที่โอ้โหใช้ภูมิประเทศเขาได้ดีมาก
ใช่ใช่ใช่
อ่ะก็กลายเป็นว่าไปบุกรัสเซียแล้วก็พูดง่ายว่าพ่ายแพ้กลับมาแล้วกันแล้วมันเลยทำให้เหตุการณ์ที่เขาเนี่ยจะต้องโดนสละ
อืม
ราชบัลลังก์
อืม
ต้องยอมเพราะว่าพาคนไปตายเยอะมาก
เยอะ
จาก600,000เหลือ 40,000
เรือ ใช่ใช่ใช่
มันตายเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เขาโดนเนรเทศ
อืมเนเทครั้งแรก
อันนี้คือ เนรเทศครั้งแรก
อ่าฮะ
และเนรเทศครั้งแรกอย่างที่พี่โกบอกเมื่อกี้ก็คือเขาก็กลับมาแหละกลับมาได้
กลับมา กลับมาด้วยความคิดถึงเมีย
จริงๆเลย
<laughs> จริงๆนะเขาบอก
อ่ะ อืม
ก็เขาบรรยายในจดหมายตลอด
เขาเขียนบรรยาย ก็พอ
นี่คือ 300 วันแล้วนะที่ข้าห่างเจ้า
ใช่ใช่ นั่นแหละประเด็น
เออ อืม
แต่พอกลับมาก็ตามประวัติศาสตร์เลยก็อยู่แค่ประมาณ100 วันก็คือประมาณแค่ไม่กี่เดือนก็สุดท้ายไปรบอีก
ก็คือไปรบอีกแต่ดันแพ้
ก็ไปรบสนามสุดท้ายก็คือวอเตอร์ลูอันนั้นคือสนามรบสุดท้ายละอ่ะก็เนี่ยคือตามประวัตินะอย่างที่บอกว่าไม่ได้เจาะรายละเอียดทุกๆประวัติเพราะหนังเองบอกมาเนี่ยสนามรบมีประมาณนี้อ่ะคราวนี้เรามาลงรายละเอียดกันกับเราละ
อืม อืม แต่สนามรบสุดท้ายพวกนี้หนึ่งก็ทำได้ยิ่งใหญ่แล้วก็แบบ
ว่าดูไง อืม
อลังมากถ้าถามว่ามีบางคนคำถามว่า
อะไร
มีคำถามในเพจพอดีเลย
อ่า
ฉากรบเยอะไหมจริงๆดูฉากรบฉากสุดท้ายนี่ก็คุ้มแล้ว
อืม ก็คุ้มใช่ครับ
ไอฉากที่เห็นเป็นตัวอย่างเป็นน้ำจิ้มไปเลยนะฉากรบสุดท้ายยิ่งใหญ่กว่าฉากในตัวอย่างเยอะเลยแล้วก็เห็นกลยุทธ์เห็นอะไรของอังกฤษของอะไรที่พยายามสู้กันเหมือนโชคและอีกอย่างหนึ่งเหมือนโชคก็ถามว่าความพ่ายแพ้ของ
อืมจากรถสุดท้าย โอ้ อืม ใช่ครับ
Napoleon พวกไม่เก่งว่าเหมือนโชคไม่เป็นใจละ
อืม
เหมือนโชคชะตาไม่อยู่ข้างเขาละ
ใช่ใช่
แล้วยังแถมโดนลุมอีกต่างหาก
ใช่เพราะว่า
มันหลายๆอย่าง
พอฝนตกมันเลยทำให้กองสนับสนุนของอังกฤษมาทัน
มาทัน อืม
ถ้าเกิดไม่มีฝนตกเขาก็อาจจะจบไปแล้ว
ลบกันไปแล้วใช่นี่แหละตอนนั้นแบบอึดอัดยืนรอยืนรอให้หยุดฝนหยุดฝนเพราะถ้าไปลบทั้งแบบ
อืม อืม อืม
ฝนตกตกแฉะๆนะม้าเสียเปรียบ
ม้าเสียเปรียบใช่กองม้าเสียเปรียบอ่ะก็เนี่ยก็คือโดยรวมนะครับแล้วก็เรื่องของฉากต้องบอกเลยฉากสงครามทำได้เนียนทำได้
อืม ดี
สวยทุกฉาก
สวยสวยสวยยอมรับเลยว่าสวยจริง
สวยทุกฉาก อ่ะถึงมันอาจจะมีประมาณครึ่งครึ่งแล้วกัน
ๆอืม
ต้องเรียกว่าครึ่งครึ่งเพราะว่า
เขา balance
balance ใช่
เขาไม่ได้เทน้ำหนักไปทางไหนมากเกินไป
อืม
ทั้งทั้งที่แอบคิดเหมือนกันว่าไปทางรักมากกว่าหน่อยๆ
อืมจะเรียกว่าหน่อยก็ไม่หน่อยนะ <laughs> เพราะว่าขนาดไปรบก็ยังคิดถึงเรื่องรัก
<laughs> เออเออใช่ใช่
นั่นแหละอ่ะก็เนาะนี่ก็คือส่วนหนึ่งแล้วก็ตามประวัติศาสตร์อีกนิดนึงก็ตอนที่ เรื่องของการแต่งงานการแต่งงานก็คือเขาก็บอกว่ามีการอัพอายุเพิ่มเพราะว่าจริงๆแล้วนโปเลียนอายุน้อยกว่าหลายปี
อืม อืม
อัพเพื่อให้ดูใกล้เคียงกันแต่ในหนังก็ยังบอกว่าห่างกันปีหนึ่งนะโจเซฟินแก่กว่าปีหนึ่ง อันนี้ก็คือ
อืมโจเซฟินไม่ใช่สาวสดที่ไหนเป็นแม่ไม้
ใช่อ่า
เป็นแม่ไม้ของนักการเมืองนักหรืออะไรเก่านี่แหละประมาณนั้นแหละ
นั่นแหละ ก็ ก็เป็นกลุ่มเก่าเนาะก็เป็นกลุ่มเก่าเพราะฉะนั้นนี่
เออกลุ่มเก่า ว่าโดนฆ่า
ใช่อ่ะก็โอเคคราวนี้ก็มาลงรายละเอียดกับเรื่องของสิ่งที่เราต้องบอกได้เลยนะรอบแรกเมื่อวานดูมันมีความอลังการมีความสนุกมันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
อันนั้นคือรู้สึกตื่นเต้นและสด
อันนั้นรู้สึกตื่นเต้นสด
แต่พอมาดูรอบสอง
ดูรอบสองเนี่ยเดี๋ยวมันมีขยี้กว่านั้น เพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับดูรอบสองสิ่งที่ยังได้อยู่ก็คือด้วยเพราะผมก็มาดูรอบนี้ก็เป็น IMAX with Laser เหมือนกัน